สวัสดีครับกัลยาณมิตรและผู้ใฝ่ธรรมทุกท่าน
สา ธุ
วันนี้ก็ได้มา ทำคลิปกับแม่ชีขาวนะครับ ที่ ศูนย์ปฏิบัติธรรมสุญญตาธรรมนะครับ ที่ ป่าหินงามเทพสถิตนะครับ วันนี้จะมาคุยกับแม่ชีเรื่อง จุดปล่อยนะฮะ จุดปล่อย จุดปล่อยในที่นี้ก็คือว่า เอาพูดง่ายๆก็คือ ถ้าเป็นภาษาผมก็คือ ดับ สัญญาเวทยิตานิโรธเลยนะฮะก็คือ คือดับตัวดับ ความเป็นตัวเราเลยนะฮะ นะครับ ก็
สาธุ
สาธุครับสวัสดีแม่ชีนะครับ
สาธุสาธุ ก่อนอื่นจะขอ สวดระลึกถึงพระบิดาก่อนนะ สาธุขอนอบน้อมแต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ผู้เป็นประมุขแห่งพระสัจธรรม ขอคารวะแต่พระอาจารย์หลวงพ่อพระครูไพศาลพระชานุกูลผู้ที่ให้วิชา ความรู้แก่ ศิษย์ทั้งหลาย ดิฉันจะขอ จะออกพรรษาแล้วเนาะระลึกถือออกพรรษาเลยในพรรษาก็ระลึกถึงพระองค์ท่านตลอดแหละ จะขอ บูชาสวด ขอบูชาพุทธ บิดาเอ๋ย ลูกไม่เคย ได้เห็นลาประเพณพัก แต่บัดนี้ลูกได้ มาประจักษ์ เห็นพระพักตร์พุทธ บิดาแล้ว หลายชาติเดียว ที่ลูกเวียนว่าย เกิดแล้วตายหลายชาติที่ผ่านมา เกิดชาติไหน ทุกข์ใจเหลือขนา ภพชาตินี้นา แสนทรมานเกิดเป็นคน ต้องทนเวียนว่าย ทุกข์เจียนตายไม่ชิด อนิจจา สัตว์โลกเอ้ยเจ้าเคยท่องเที่ยวมา เสพสุขนานา ไม่อิ่มสักที สุขใดๆ ก็มาจากความทุกข์ทุกข์คือสุข รวยเธอสิทนา หมุนไป ไม่จีรัง ยังยืนนา อย่าไปคว้า ยึดมาใส่ใจตนจงลาไปอย่าได้ห่วงกังวล เพราะทุกท่านก็มี ที่ไป มา ดิฉันจะขอเล่าเรื่องที่ ทำยังไงจิตใจ ดิฉันที่ปฏิบัติธรรมมาถึงจะปล่อยวาง ในใจได้ ปฏิบัติธรรมไปทำมาตั้งแต่ศึกมาโอ้ยมีแต่ความทุกข์ความทุกข์ยึดเอาอย่างเดียวเลยนะดิฉันน่ะ ธรรมะเป็นยังไงจะยึดเอาตัวเดียวเอาธรรมะเป็นยังไงก็ไม่รู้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  มันทุกข์มากโอ้ ออกมาข้างนอก ออกมาที่ไม่ได้บวชเป็นชีเนี่ยออกมาได้โดน การกระทบอย่างงู้นอย่างนี้ก็ดูดูดูไปดูมาดูไปไอ้ห่าทุกข์ยังไง จะเอาความทุกข์ไปปลดปล่อยในทุกร่างกาย เหนื่อยทางการทำงานเหนื่อยทางไอ้นั้นไม่รู้จักอะไรโอ้ตัวทุกข์ไอ้ตัวที่ว่าโดนกระทบนี่สำคัญจริงๆนะ
อืม
สำคัญที่สุดเลยที่ว่าจะดูทำไมถึงจะปล่อยวางได้อะ โอ้โหจะยึดเอาอย่างเดียวโดนกระทบ ข้างนอกอะอันนู้นอันนี้ในครอบครัว กระทบเพื่อนฝูงภายนอกโอ้ยอย่างนี้ ฉันก็ดูมาดูมาเรื่อยๆอยู่ที่ นี่น่ะที่จังหวัดจันทร์น่ะ ดูไปดูมาดูไปดูมากว่าจะดูจุดปล่อยวางได้นะ ก็ดูไป ทำงานไปก็ดูไปโอ้ตัวยึดเนี่ยยึดยึดถือนี่สำคัญมากที่สุดเลยทุกข์มากในใจเนี่ย มันจะหาทางปลดปล่อยออกไม่ได้นะ ถ้าไม่เพียรนะ ทีนี้ฉันก็โอ้ มีความเพียรดูไปดูมาโอ้ตัวไหนเนาะทำไมทุกข์อย่างนี้เนาะทำไมจะวางอันนู้นก็อันนี้อันนี้อันนั้นยังขึ้นยังซี่ไม่รู้จะวางตรงไหน ภาษาบ้านนอกกันโลกโลกนี่นะ โดน หูฟังเสียงโดนกระทบพอดูไปดูมาโอ้วาง เฉยวางดูโอ้เราดูเราดูไปดูมามันก็ค่อยวางได้ได้นะ
อันนี้เราวางเองหรือมันวางของมันเอง
พอ นี่ดูดู
เราใช้ความพยายามไหม
จ้า
ในการวางเนี่ย
พอดูแล้วดูเราดูก็โอ้เราจะไปโต้ตอบทำไมเราวางเราไม่โต้ตอบเราก็รู้โอ้ตัววางเป็นอย่างนี้เลย
อืม
เราไม่โดนเราก็ไม่มีปัญหาอะไรเราวางเรารู้ในใจเรา
ครับ
นี่รู้ในใจเราก็วาง
อืม
ก็ไม่ได้ทุกข์โอ้อยู่อยู่เรื่อยๆเอ้าพอจะโดนขึ้นมา ก็วางอีกโอ้ดูมันก็
อืม
ดีไปนะพอดูขึ้นมาอีกโดนกระทบอีกเออก็วางก็เฉยก็ดี
อืม
กับเพื่อนกับฝูงโอ้ถ้าเราไปโต้ตอบมันวางไม่ได้แล้ว
อันนี้เราวางเองหรือมันวางของมันเอง
พอ นี่ดูดู
เราใช้ความพยายามไหม
จ้า
ไอ้กรวางนี่
พอดูแล้วดูเราดูก็โอ้เราจะไปโต้ตอบทำไมเราวางเราไม่โต้ตอบเราก็รู้โอ้ตัววางเป็นอย่างนี้เลย
อืม
เราไม่โดนเราก็ไม่มีปัญหาอะไรเราวางเรารู้ในใจเรา
ครับ
นี่รู้ในใจเราก็วาง
อืม
ก็ไม่ได้ทุกข์โอ้อยู่อยู่เรื่อยๆเอ้าพอจะโดนขึ้นมา ก็วางอีกโอ้ดูมันก็
อืม
ดีไปนะพอดูขึ้นมาอีกโดนกระทบอีกเออก็วางก็เฉยก็ดี
อืม
กับเพื่อนกับฝูงโอ้ถ้าเราไปโต้ตอบมันวางไม่ได้แล้ว
อืม
มันจะขึ้นมาทันทีเลยใช่ไหม
อันนี้มันอยู่ใน
เราก็ดูวาง
อริยสัจสี่เนาะ พอเราเห็นไงเราเห็นเนาะ
ก็วางเลย จ้า
เห็นความทุกข์
จ้า
เห็นเหตุของความทุกข์
นั่นแหละทีนี้ฉันก็เลยวางวางมันโอ้อย่างนี้เนาะไม่โต้ตอบก็เรารู้จิตใจกับลูกกับหลานใครเหมือนกันโอ้ไม่พูดดีใจ ก็วางอย่างเงี้ย
ครับ
ก็วางไปเรื่อยๆเรื่อยๆโอ้แต่ความทุกข์นี่ น่า ถ้าใครมองไม่เห็นความทุกข์ยากในกาย เราที่ทำงานความทุกข์ยากที่โดนกระทบข้างนอกนี่ โดนโอ้ขอบคุณมากๆที่ทุกข์ยากให้ชีวิตนี่ฉันยากจนนะ
อืม มันทำให้เรา
ลำบากอ่ะมันทำถ้าไม่ยากจน ไม่ลำบากเนี่ยมันไม่เห็นสัจจะชีวิตหรอก
เออ ครับ
การพัดภาคหนึ่ง การ ลำบากหนึ่งโอ้ลำบากจริงๆโอ้พูดถึงเรื่องลำบากในฉันได้อีกยาวเลยชีวิตเหมือนในหนังเลยเลย ขอบคุณมากนะคะที่ทุกข์ยากที่ให้ฉันเห็น ทุกข์ยาก ในครอบครัวทุกข์ยากภายนอกที่โดนกระทบมาประดังกันให้ฉันเห็นสัจจะชีวิตคน
อืม
สาธุ
ที่เขาบอกไม่เห็นทุกข์ไม่เห็นธรรมเนาะ
จัง จ้ะจ้ะ
ครับ
ทีนี้ก็ โอ้ ทุกข์นู่นนี่ก็ไม่ก็ไม่พูดโอ้ทำ ใจดีไปโอ้อย่างนี้เหรอปล่อยวาง
มันทุกข์เพราะอะไร
อะไรคะ
มันทุกข์เพราะอะไร
ทุกข์เพราะ เหตุมาให้เราทุกข์โอ้ทุกข์เขาว่าเราอย่างงุ้นอย่างนี้เอาทุกข์นู่นทุกข์การทุกงานโอ้ลำบาก
อืม
ถ้าใครไม่เห็น ถึงอดนอน สองหาอยู่หากินอดให้เราเห็นความลำบากมันลำบากจริงๆนะมันจะเป็นลมอ่ะ
อ่า ที่มันทุกข์เนี่ยเพราะมันหลงอะไร
มันหลง ไม่รู้นี่แหละ
หลงสังขารปรุงแต่งใช่ไหม
เออมันมันปรุงแต่งอ่ะ
มันเป็นอวิชชานะ
จ้ะมันเป็นวิชา
ครับ
ปรุงแต่ง ทีนี้พอไปพอไปพอไปพอมาโอ้เราจะปรุงแต่งอะไรนักหนาที่จะให้ฉันเห็นสัจจะ ชีวิตสัจธรรมที่จังหวัดจันทร์ที่ป่วยอ่ะ โอ้จะพอเรากล้าสู้ตาย ไม่กลัวอะไรทั้งนั้นน่ะ มันก็เห็นเลยที่ฉันเห็น ที่บอกว่าโอ้ สังขาร เราก็ ดินน้ำลมไฟกลายเป็นธรรมชาติแต่จิตเราเราไม่ตายเป็นนั่น
ครับ ครับอันนี้อยากอยากให้คน
ที่ฉันเห็นดวง
ที่มี คนแก่เหมือนแม่ชีนะครับได้
จ้ะ
เข้าใจนะครับว่าการการเข้าใจธรรมเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องอะไรยากนะครับ อายุอย่างแม่ชีถ้าเข้าใจธรรมมันก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ เดี๋ยวฟังแม่ชีท่านเล่านะครับว่าที่มันยากเพราะอะไรนะครับมันยากยังไงครับ
มัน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 ยากเพราะเราไม่ได้ดูตัวเองเลย ไม่ได้ไม่ได้ดูจิตใจไม่ได้ดูไม่ได้ปรงว่าโอ้ธรรมะอะไรยังไงไม่ได้ดู
อืม
พอเราดูเราปรงเหมือนเราใกล้จะตายนะ เรากลัวตายไม่มีที่จะไปเกิดไปไหนก็คิดปรุงแต่งไปทั่วนะ
อืม
พอเราตัดสินใจปฏิบัติธรรมจริงๆก็เห็นสัจจะชีวิตเลยเพราะว่าอะไรล่ะโอ้ป่วยหนักๆสังขารนี่เราจะไปแล้วเหรอเนี่ย มันทนไม่ได้แล้วโอ้เป็นก็เป็นตายก็ตายเอา ดิน จะเป็นลมอ่ะดิน ร่างกายเราก็ดิน น้ำดินลมไฟ
อืม
กลายเป็นธรรมชาติแต่จิตเราไม่ตายเป็นฉันอิสระมาจากตรงนั้นเลย
ครับ อืม อืม
ฉันนี่ฉันเห็นธรรมมาตั้งตรงนั้นเลย
ครับ
ทีนี้โอ้ยพอวันหลังมันจะทุกข์อะไรมันมองมองเห็นจุดเดียวเลยไม่ยึดอะไรเลย
อืม ครับ
เนี่ยธรรมะไหมล่ะ
นี่แหละครับคือ
น่ะ
จุด จุดปล่อยที่
อืม
แม่ชีท่านเคยพูดนะครับเรื่อง คือตอนนั้นเนี่ยมัน ตอนที่ท่าน ป่วยตอนนั้นน่ะคือไม่ไม่ไม่อยากได้อะไรแล้วก็คือ
จ้ะ
คือแม้แต่ธรรมะก็ไม่อยากได้แล้ว
จ้ะ
ทิ้งไปเลยตอนนั้น
ทิ้งไปเลย นั่นแหละ
เนี่ยคือคือจุดปล่อยนะฮะฟังดีๆนะครับ
จ้ะ
เมื่อไหร่ที่เรามีความอยากอยู่มันจะไม่ ไม่ เราจะไม่เห็นสัจธรรมนะแต่เมื่อไหร่ที่เรา เรา รู้จักคำว่าปล่อย ปล่อยในที่นี้คือเราไม่ยึดอะไรสักอย่างแม้แต่กระทั่งธรรมะ มันถึงจะเห็นสัจจะความจริงนะครับว่ามัน มันคืออะไรใช่ไหมครับ
จ้ะ
แม่ชี
ธรรมะนี่ไม่ใช่โอ้ถ้าฉันเห็นจุดนั้นนะเอ้า ฉันจะไปหาหาทุกข์อะไรนี่นะสัจธรรมที่เห็นวันนั้นนะโอ้จะความทุกข์เรามาจากไหนมันมาเห็นจุดนี้ละเอ้ามันจะไปยึดอะไรมันก็ไม่ได้ทุกข์
ครับ ครับ
ทำงานก็ทำไป ถ้ามีอะไรก็ทำไปไม่ได้กลัวกงกลัวตายอะไรตายก็ตายไปเลย
อืม ที่เหลือเป็นเรื่องของอะไร
ว่าไม่เลี้ยงกองเก้าเรียกตาสังขารเนี่ย
อ่า ครับ
จ้ะ นี่พอนั้นฉันเห็นเราโอ้ใครจะเห็นเราก็ดูดีใจสบายสาธุ
ครับ
โอ้พุทธบิดา ครูบาอาจารย์เจ้าค่ะมาเห็นจุดนี้ฉันสบายใจฉันยังมาอยู่ตรงนี้นะเนาะ
ครับ
นั่นแหละตั้งแต่วันนั้นโอ้มันจะไปยึดไปถือมันก็มาจากจุดเดียวกันนะมันจุดตัวยึดเนี่ย
ครับ ครับ
ให้วางให้เห็น
อืม
ทีนี้พอเราเห็นนี่นี่เลยเราจะไปยึดอะไรมันจะไปทุกข์อ่ะ
ครับ
นะ ก็เห็นจุดนี้แหละ
ครับ
นั่นแหละ ฉันถึงว่าโอ้ย ทุกเที่ยวทุกเที่ยวโอ้มันเมียมันทำไมมันอะไรนักหนามันอะไรจะหายทุกข์หายยากเนี่ย ดูแลเจ้าของเย็นดินน้ำลมไฟแล้วแล้วเราจะไปยึด ติดตัวยึดตัวไหน
อืม
ตัวยึดตัวไหนเนี่ยจะให้เราทุกข์ไม่รู้จะปลดปล่อยนี่โอ้ดินน้ำลมไฟกลายเป็นธรรมชาติแต่จิตเราไม่ตายเป็นอิสระจากตรงนั้นเลย
อืม
นั่นแหละ
ครับ
อิสระจากตรงนั้นเลยล่ะ มันไม่มันไม่ได้ไปเกาะอะไรล่ะ
เออ ไม่ได้ไปเกาะอะไรแล้ว
มันไม่ได้เกาะ
ที่เหลือ
พอฉันจะเกาะที่ฉันก็ทำงานก็ทำไปถ้าต่างการ
ครับ
เหนื่อยก็นอนอยู่ก็กิน
อ่า ครับ
แค่นี้
เจ็บป่วยก็ไปหาหมอ
เจ็บปวดก็ไปหาหมอแล้วจะไปเอาอะไรล่ะ
มันเป็นเรื่องของสังขารครับ
จ้ะ นี่แหละลูกเต้าฉันจะไงจะเป็นไงฉันก็ปล่อยเอาถึงเวลาการเวลากรรม
ครับ
ฉันก็อย่างนี้
ครับ
ก็ไปอย่างนี้ก็อยู่ได้นะ
ครับ
มันจะไปหาโอ้ยอะไรยึดถือในโลกนี้แค่ไม่รู้จะปลดปล่อย
ไม่รู้จักปลดปล่อย
ใช่ไม่รู้จะปลดยัง
เรายึดสังขาร
ยึดสังขาร
ยึดขันธ์ห้า
ยึดขันธ์ห้ายึดขันธ์ห้าไม่ปโอ้ยึดไอการปรุงแต่งยังเส้นยังซีมันไม่มีตัวจบ
อืม อืม
พอมันพอมันรู้จักตัวจบแล้วจะไปเอาอะไรล่ะ
เออ ไม่เห็นว่าตัวนั่นนะมันเป็นอุปทาน
มัน ใช่อุปทาน
ครับ
อุปทานการยึดถือนี่สำคัญนะ
ใช่
มันไม่มันไม่ป่วยมันทรมานนะมันกี่ปีกี่เดือนน่ะ
ครับ
มันไม่เห็นที่จุดปล่อยเนาะ
ครับ
นั่นแหละพอเห็นจุดปล่อยแล้วโอ้
ครับ
ธรรมชาติพุทธบิดาอะไรก็เป็นธรรมชาติหมด
อืม
นะ
ก่อนที่มันจะเข้าใจเรื่องจุดปล่อย มันก็ต้องเข้าใจเรื่อง อริยสัจนะครับ
จ้ะ
อริยสัจสี่คือทุกข์
จ้ะ
เหตุของความทุกข์
จ้ะ
หนทางของการดับทุกข์นะครับ
จ้ะ
มันถึงจะเข้าใจนะครับ
จ้ะ ที่นี่ยายก็อยู่จ้าโชคดีลูก โชคดีกันทุกคนนะ อืม พอมาเห็นจุดนี้แล้วโอ้ยฉันนี่ อยากให้ลูกอยากให้ลูกๆเห็นมั่งให้ดูเจ้าของเอง
ครับ ครับ
อย่าเปิดเปิง
ครับ
มันทุกข์แล้ว คนเรามันทุกข์มันไม่รู้จะปลดปล่อยตัวเองมันทุกข์อะไรนักหนามันหาแต่เลี้ยงหาแต่ขยะมา
ครับ ครับ
มูลฝอยมาใส่ตัวเอง
ครับ
มันไม่รู้จักวาง
ครับ
ใช่ไหม โอ้พอจะนั่นโอ้หาตัวใหม่มาอีกพอจะต่อแค่นี้ไปเอาตัวใหม่มาต่อไปอีก
อืม
มันไม่มีการสิ้นสุด
ครับ
เนาะ
ครับ
ฉันว่าเงี้ย มันก็สิ้นสุดมันไม่มีอะไรหรอก
และธรรมะจำเป็นไหมที่จะต้องใช้ภาษาอะไรมากมาย
ภาษาอะไรแต่ถ้าคนไม่รู้เราก็ต้อง แยกเป็นก็เห็นได้ในสัจจาพระนิพพาน
ครับ
พระนิพพาน มันไม่มีที่ตั้งเนาะ
ครับ
นั่นแหละมันไล่ ไล่ภาษาที่มี
ไม่มีที่ตั้งไม่มีเมือง
อืม ไล่ภาษาที่มี
ไม่มี ไม่มีภาษา
มันธรรมชาติแห่งธรรมะอะไรก็ธรรมะอยู่ก็จิตทุกๆดวง
ครับ อืม
ฉันถึงบอกว่าค้นหาเองค้นหาเองแล้วมันจะถูกบ้างอ้อ
เออ
มันไม่มันไม่มีจะทุกข์
ใช่
นี่นะ
ครับ
ที่ฉันกล้าพูดนี่นะเพราะว่าอะไรฉันเห็น
ครับ
ฉันเห็นจุดนี้แหละ
ครับ
มันจะไปหาตัวทุกข์มาต่อเรื่อยต่อ หนังยางต่อยาวยาวยืดไปต่อไปเรื่อยมันรู้จักจุดจุดออกไหม
อืม ครับ
รู้จักจุดปล่อยไหม
ครับ
เวียนว่ายตายเกิดก็อันนี้แหละมันไม่รู้มันสงสารคนที่ทุกข์อ่ะมันไม่รู้จะแก้ทุกข์
นั่นแหละ ก็คือมัน ถ้าเราไม่รู้จุดปล่อยมันก็
มันหาแต่ความทุกข์ จ้ะ
ทำให้เกิดภพเกิดชาติไม่จบไม่สิ้น
โอ้ไม่สุขอ่ะ
ครับ
โอ้โหภพชาติภพชาติเวียนว่ายตายเกิดกันก็เป็นสายโซ่เนาะ
ครับ
มันไม่ตัดอันเนี้ย
อืม
ธรรมะมันอยู่กับทุกคนนั่นแหละแต่ใครมันจะค้นหาเห็น
ครับ
มันจะหาจุดปล่อยเห็นนะ
อืม
เนาะ
ครับ
จุดอิสระตัวนี้
นั่นน่ะ
สำคัญที่สุดเลยฉันเห็นเลยฉันคิดถึงพุทธบิดาครูบาอาจารย์
ครับ ครับ
ที่ฉันท่านมีความเพียรสอนน่ะ
ครับ
โอ้โหจุดนี้ โอ้โห นี่แหละฉันถึงบอกเห็นลูกก็สงสารเห็นเพื่อนก็สงสารใคร ถ้าเขาไม่ฟังเราก็ฟังก็อยากนั่งยิ้มอยู่
ครับ
อยากสงสารเขา
ครับ
นี่เห็นจุดปล่อยตัวนี้
อืม
ไม่มีอะไรหรอกแค่เราอาศัยอยู่
ความเป็นอิสระจากสังขารเนาะ
จ้ะ
นี่ตัวนี้แหละสำคัญ
สังขาร แม้นผู้ใดทำจิตให้อิสระแม้นขณะใดๆผู้นั้นก็จะเข้าใจได้ง่ายทุกสิ่งทุกอย่างเงียบสงบ ทั้งภายในและภายนอกอย่างแท้จริง
ครับ ครับ
ดูสิธรรมชาตินั่นแหละ
ครับ
น่ะ จืดชืดสนิทเลย
ครับ
ใครจะมองเห็นนะธรรมะที่ครูบาอาจารย์ให้ แต่ก่อนไม่รู้หรอก
ครับ
เออหาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
อืม
ข้อนี้ข้อนั้น
อืม
มันมีแต่จุดปล่อยออกทุกอย่างเลย
เออ
แต่ละกันน่ะ
เราหาจุดปล่อยไม่เจอ
เออจุดปล่อยให้เจอนี่ท่านนี่แต่ละกันนี่ท่านให้ปล่อยเลย
ครับ
แต่ลูกศิษย์ เช่นดิฉันเป็นต้นมันกี่ปียังไม่เห็นเลย
ก็นี่แหละที่ที่ยายพูดเรื่องจุดปล่อยก็พูดซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะว่า
อืม อืม
ตราบใดที่เรายังแสวงหายังต้องการค้นหา
อืม
มันก็ไม่จบนะครับ
อืม ไม่จบหรอก
เมื่อไหร่ที่เรา ปล่อย แม้แต่กระทั่งนิพพานก็ไม่ต้องไปอยากได้นะมัน มันขนาดนั้นนะฮะ
ใช่
ต้องปล่อยหมดจนไม่เหลืออะไรสักอย่างนั่นแหละ เหลือแต่ขันธ์ห้าทำงาน
ไม่ ใช่ใช่
รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณทำงาน
ใช่
ครับ ไปตามเหตุตามปัจจัย
จ้ะ
ครับ
สำหรับที่ว่าครูบาอาจารย์ท่านก็แยกแยะหลายแง่หลายมุมเนาะ
ครับ
แล้วแต่คนมันจะตกล็อกช่วงไหน
อืม
แล้วแต่ใครจะพิจารณาเห็นช่วงไหน
ครับ
แยกทุกแง่ทุกมุมสำหรับคนที่ฉลาด สติปัญญาก็ไปได้เร็วเนาะ
ครับ
สติปัญญาไปไม่ถึงเลยโอ้ยบอกซ้ำเช่นดิฉันเป็นต้นนี่เนี่ย
อืม ใช่ ครับ
มันกี่กี่ปี
ครับ
ถึงมามองเห็นโอ้ยมันจะลาตายจริงๆแล้วเหรอถึงเห็นน่ะ
บางครั้ง บางครั้งมันก็ยังไม่ถึงเวลาเนาะ
เนาะ เนาะ
บางครั้ง
ก็อย่างนั้นแหละเนาะ
ครับ เมื่อมันถึงเวลานี่มันก็โป๊ะเลย
ใช่ นี่แหละฉันดูคลิป ของคุณเหมือนกันโอ้มันอิสระอย่างนี้แหละมันไม่ต้องไปเอาอะไรหรอก
ครับ
มันมีแต่ จุดปล่อยทั้งนั้นแหละ
ครับ
ใครมันจะมองเห็นจุดนี้ล่ะ
ครับ
ปล่อยให้ให้ทุกเวลาให้เห็นนะ
อืม
จริงๆนะ ดีใจด้วย
ครับ
ที่เห็นจุดเนี้ย เหมือนครูบาอาจารย์ว่าถ้าใครเห็นนะมันพูดไม่กี่คำมันก็เห็นใจกันหมดแล้ว
ครับ ครับ
เห็นกันหมดเลย
จริงๆไอ้อย่างที่เราคุยกันเนี่ยมันคนละเรื่องเลยเนาะ
จ้ะ
กับ กับสัจจะ
จ้ะ จ้ะ
สัจจะความจริงที่เราเห็นเนี่ยไอ้เราเห็นเราพูดคุยมันก็แค่
จ้ะ จ้ะ
ปรุงแต่งขึ้นมา
จ้ะ
สัจจะความจริงมันไม่มีอะไรต้องปรุงแต่งเลย
จ้ะ
มันเป็นธรรมชาติที่มันไม่ต้อง มันอยู่เหนืออยู่เหนือสมมุติน่ะพูดง่ายๆ
อืม
ไม่ใช่มีอะไร
ไม่เห็น เหมือนโตแล้วไม่ต้องโตนั่นแหละ
อืม ครับ
มันก็จบแค่นั้นแหละ
อ่ามันจบไปแต่ละขณะ
ถ้าจะมีข้อธรรมะโอ้หลายบทหลายตอนมันก็มาจุดเดียวนี่แหละจุดปลดปล่อยนี่แหละ
ครับ ครับ
มันไม่มีอะไรมากมาย
ครับ
สลดสังเวชที่ยังไม่เห็นพ้นทุกข์ก็โอ้
อืม
ลำบากลำบนจริงๆ
เราหาจุดจบไม่เจอ
หาจุดจบไม่เจอสงสาร
ครับ ครับ
นี่แหละถึงว่าให้มี บอก ลูก ดิฉันบอกให้มีความเพียรจะได้เห็นจะได้สบาย
ครับ
เหมือนกับฉัน
ครับ
นี่แหละ แค่เราอาศัยอยู่มันจะแต่ก่อนมีจุดวิจารณ์นะ
ครับ
ถ้าไม่เห็นจุดนี้โอ้กูตาย อันนู้นอันนี้กัดหน่อยกูตายแล้วอันนู้นอันนี้นี่ไปปรุงแต่งเพิ่มขึ้นมาอีก
<chuckles> ใช่
เนาะ
ครับ
แม้ปรุงแต่งให้เราตายปรุงแต่งให้โอ้คนเจ็บป่วยสลดสังเวชใจ
เออ ครับ
เอาจะตายแล้วจะไปหาหมอนู่นอันนี้ โอ้ สัจจะชีวิต
ครับ
ความทุกข์ เจ็บป่วยให้เห็นเราเห็นจริงๆเลย
ครับ
นี่มองเห็นที่ที่จะสิ้นไปเนี่ย ให้เราเห็น ชีวิตคนเรานะ ถ้าไม่ทุกข์จริงๆไม่ทุกข์มากๆนี่บางคนมีสติปัญญาก็ไปเร็วเนาะ
ครับ
ถ้าคน อย่างนี้ฉันนี่ทุกข์โอ้ ฉันตั้งใจอธิษฐานเลย ในชาตินี้ดิฉันยากจนก็จริงไม่มีทรัพย์สมบัติแต่ฉันจะขอรวยธรรมะ
ครับ
อธิษฐานอย่างนี้ตลอดเลยในใจ
อืม
จะขอ จะขอรวยธรรมะที่ไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายอีก
คำอธิษฐานมันเหมือนเป็นแรงบันดาลใจนะครับทำให้
โอ้โห จริงๆเลยนะฉันน่ะ
ให้เจอ
มันทุกข์มากนะ โอ้ สัจจะชีวิต
ครับ
ความทุกข์ เจ็บป่วยให้เห็นเราเห็นจริงๆเลย
ครับ
นี่มองเห็นที่ที่จะสิ้นไปเนี่ย ให้เราเห็น ชีวิตคนเรานะ ถ้าไม่ทุกข์จริงๆไม่ทุกข์มากๆนี่บางคน มีสติปัญญาก็ไปเร็วเนาะ
ครับ
ถ้าคน อย่างนี้ฉันนี่ทุกข์โอ้ ฉันตั้งใจอธิษฐานเลย ในชาตินี้ดิฉันยากจนก็จริงไม่มีทรัพย์สมบัติแต่ฉันจะขอรวยธรรมะ
ครับ
อธิษฐานอย่างนี้ตลอดเลยในใจ
อืม
จะขอ จะขอรวยธรรมะที่ไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายอีก
คำอธิษฐานมันเหมือนเป็นแรงบันดาลใจนะครับทำให้
โอ้โห จริงๆเลยนะฉันน่ะ
ให้เจอ
มันทุกข์มากนะ
ผมเองก็ตั้งปณิธานเหมือนกัน
โอ
ครับ
้ ใครจะ
ถ้าเราไม่ตั้งปณิธานมันก็ไปเรื่อยเปื่อยไม่ไม่มีเป้าหมาย
ใช่ จะไม่มีเป้าหมายเลย
ครับ
ลำบากจริงๆนี่ฉันเนี่ย ไหนชีวิตฉันเนี่ยยิ่งกว่าในหนังโรงหนังใหญ่อีก
ครับ
เลี้ยงลูกคนเดียว ดูแลคนเดียวการอยู่การกิน เลี้ยงลูกนี่เอาสู้มาขนาดไหน ใครไม่เห็นว่าเลี้ยงง่ายๆไม่ง่ายนะคะ
ครับ
ก็จะเลี้ยงลูกมาโตนะจนถึงนั่งอยู่ตรงนี้
ครับ
มันได้ทุกข์ลำบากอะทุกข์ไม่ได้นอนกี่เดือนนะ
ครับ
ลูกแฝดอะ
ครับ
ไม่ได้นอนกี่เดือนมีครอบครัวอยู่ด้วยคอยด้วยใช่ไหม
ครับ
แม้คนนี้นอนคนนี้ตื่นคนนี้นอนแม้มันร้องไห้ตั้งคืนเลย
ครับ
วันนี้จะจำไว้จะนอนสักสามเดือน
ครับ
ไม่เห็นได้นอนเลย
ครับ
ความทุกข์ความลำบาก
ครับ
การอยู่กันกินที่ฉันเจียวข้าวเป็นแป้งนะลำบาก
ครับ
สาธุความลำบากก็ฉันเห็นฉันถึงตั้งปณิธานไว้
ครับ
ยากจนก็จ้างมันนั่นแต่ฉันจะขอรวยธรรมะที่ไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายอีก ความเพียรฉันถึงขนาดนั้นเอาหลับนอนลุกขึ้น ดูความเพียรจุดไหนจุดไหนมันก็มาถูกเลย
ครับ
ความลำบากเนาะ
ครับ
กลัวกลัวตายจะได้เกิดอีกอะ
อืม
แม่ ไม่เห็นสัจจะความเพียรจริงๆเลยเนี่ย
ครับ
อืม สาธุแต่จะเห็นจุดนี้สบาย
ครับ
มันไม่มีอะไรหรอก
ครับ
นี่แต่ปรุงแต่งหาเรื่องหาราวหาขี้ฝุ่นขี้ฝอยมาใส่ตัวเองทั้งนั้นนะ
อืม
ธรรมชาติทั้งนั้นแหละ
ครับ
จะเอาอะไรเนาะ
ครับ
อืม เห็นครูบาอาจารย์ที่ท่านปฏิบัติ ที่พ้นทุกข์ไปหลายๆองค์เนี่ยบอกชี้ให้เห็นเนี่ย
ครับ
ฉันดูหลายๆแง่หลายๆหมูมันไม่เจอไม่หลงอยู่แล้ว
ครับ
เล่มรีบ หา ก็เจอจริงๆเนาะ
ครับ ใช่
เจอที่เจอที่ว่าธรรมชาติเราไม่ทุกข์ในใจเรานี่แหละ
มันเป็น ครับ
มันจะเอาอะไรวะ
อืม
มันก็พ้นทุกข์จากหัวใจเราที่จะไม่ ก่อภพก่อชาติอีกเนาะ
ครับ
ที่จะไม่ทุกข์อีกอ่ะ
ครับ
ฉันก็สบายจุดนี้
ครับ
จะจ้างไม่สนใจ
อืม
นั่นแหละ
ครับ
จริงๆ
นี่แหละธรรมะมันก็ง่ายๆอย่างนี้แหละครับ
โอ้ใครจะไปหาธรรมะนี่โอ้ฉัน เทิงชั้นเทพไปไปมามามันก็ตกอยู่ชั้นอยู่ตรงหน้าเราเองนี่แหละ
ครับ
มันจะไปหาอยู่บนฟ้าในอากาศที่ไหนล่ะ
อืม มันอยู่ในตัวเราหมดเลย
มันอยู่ในตัวเราหมดเลย จะไปหาอะไรเนาะ
ครับ
อยู่ในตัว
พุทธนิพพานมันอยู่ในตัวเราหมด
อืมจริงๆเนาะ
ครับ
พระนิพพานคือใจไร้กังวลไร้ที่ตั้งทั้งรูปและทั้งนาม จิตไม่ตามติดเกาะพอกันดีโอ้ จุดนี้นะ
ครับ
ก็ฟังตรงนี้เลยแล้วแล้วแล้วจะค้นคว้าหาปฏิบัติยังไงล่ะ
ครับ
จิตไม่ตามติดเกาะพอดีจะไปเกาะอะไรล่ะ
อืม อืม
เกาะการปรุงแต่งตาเห็นรูปเกาะทุกอย่างมันมีได้เกาะทุกอย่างเลย
ครับ
คือสละออกจากจุดนั้นเนาะ
ครับ ครับ มันต้องเห็นสัจจะความจริงจริงๆนะครับ
อืม
ไม่ใช่แค่มาพูดเอาสวยเอาดีนะมันต้อง
โอ้นั่น
เข้าถึงจริงๆนะครับตรงนี้ คลิปนี้ก็คงจะขอ อนุญาต จบแค่นี้นะแม่ชีมีอะไรที่จะ
จ้ะ จ้ะ นั่นแหละ
ฝากต่อไหมครับ
จะตั้งตั้งใจเห็น ความเพียรจริงๆก็เห็นนะคะ สัจจะชีวิตเนี่ย ขอให้ตั้งใจก็สำเร็จเนาะ
ครับ
ไม่มีอะไรมากมายตั้งปณิธานไว้เลยฉัน
ตั้งใจตั้งปณิธานนะ
ตั้งปณิธานไว้โอ้โหฉันทุกข์มากจริงๆทุกข์ยิ่งกว่าอะไรอีก ฉันตั้งปณิธานในชาตินี้ เกิดมานี่มันทุกข์เหลือเกินแต่ฉันจะขอรวยธรรมะ
ครับ
รวยธรรมะคืออิสระ ไม่ทุกข์ในหัวใจแค่นี้จบ
ครับ
แค่นี้สบาย
ภาวนาตั้งแต่เช้ายันค่ำอยู่กับตัวเรานี่แหละ
ใช่ ใช่
ครับ
นั่นแหละสาธุ
สาธุครับสวัสดีครับ
สาธุ